เกิดมาพบใดชาติใด ก็ทุกข์แย่เต็มประดา ทุกข์ตั้งแต่วันเกิด ถึงวันแก่ ทุกข์จากวันแก่ ถึงวันแตกดับวันตาย ทุกข์ถ้วนหน้า ไม่มีใครข้ามมันไปได้ จึงให้เรามาสนใจ ในการรวมจิตใจของเรา มาให้สงบระงับ ตั้งมั่น เที่ยงตรง อยู่ภายในดวงจิตให้ได้ ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก จนกระทั่งจิตใจสงบตั้งมั่น เป็นสมาธิภาวนาให้ได้ อันความตายนั้น จงระลึกดู ให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเอง ยกจิตใจตั้งมั่น อย่าได้หวั่นไหว เจ็บจะเจ็บไปถึงไหน ก็แค่ตาย อยู่ดีสบายอยู่ ไปถึงไหนก็แค่ตาย แก่ชราแล้ว ไม่ตายไม่ได้ เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใด จะให้ผู้อื่นช่วยไม่ได้ ต้องภาวนาให้พ้นจากความตาย ความตายนั้น มีทางพ้นไปได้ อยู่ที่การละกิเลส ล้างกิเลสในใจให้หมดสิ้น กิเลสกองไหนที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว ให้รีบตัด รีบละออกไป เลิกไม่ได้ ละไม่ได้ ก็ให้นึกถึงความตาย ใครจะดุร้าย ป้ายสี ก็ให้นึกว่า เขาจะต้องตาย เราคือกายกับจิต ก็ต้องตายจากกันไป จะมาโกรธ มาโลภ มาหลง มายึดหน้าถือตา ยึดอะไรต่อมิอะไรไปทำไม จงปล่อยวางให้มันหมดสิ้นไป โลกธรรมแปดประการ มีความสบายกาย สบายใจ ก็มีความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ คือมีสุข มีทุกข์อยู่อย่างนี้ มีสรรเสริญ ก็ต้องมีติเตียนนินทา เป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้ มีลาภเสื่อมลาภได้ เป็นธรรมดาอย่างนี้ มียศเสื่อมยศ มันมีเป็นธรรมดาอย่างนี้ จิตผู้รู้ผู้ภาวนาไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เร่งภาวนา ให้มันหลุดพ้นไปเสียที เกิดแล้วต้องตาย ไม่ตายวันนี้ วันหน้าก็ตาย ไม่ตายเดือนนี้ เดือนหน้าก็ตาย ไม่ตายปีนี้ ปีต่อๆไปก็ต้องตาย ให้รู้ไว้ ให้เข้าใจไว้ แล้วจิตใจ จะได้มัวเมา หลงไหลไปกับกิเลสกาม วัตถุกาม มาหลงร้องไห้ หัวเราะอยู่นี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ก้อนทุกข์ กองทุกข์เต็มตัวทุกคน จงภาวนาดูให้รู้แจ้ง ด้วยสติปัญญา ไม่ใช่คนอื่นจะมาทำให้ ปฏิบัติให้ ไม่มีตัวเองนั่นแหละ ปฏิบัติตัวเอง อัตหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนทำบาป ตนก็ได้รับทุกข์เอง ตนทำบุญ บุญก็ให้ความสุขแก่บุคคลผู้นั้น บุญบาปเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ใครทำบาป บาปย่อมให้ผล ใครทำบุญกุศล บุญกุศลย่อมตามให้ผล แต่ว่าบางอย่างบางประการนั้น ไม่ทันกับใจกิเลสมนุษย์ ก็เลยเข้าใจว่า ทำบุญก็ไม่เห็นผล แต่ว่าบาปนั้น ไม่ทำก็เห็นผล อบรมจิตใจด้วยการบริกรรมภาวนา ด้วยการนึกถึงความทุกข์ ความเดือดร้อนในโลกนี้ นึกถึงความแก่ความชรา ความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมันมาถึงแล้ว มันมีความเจ็บปวด ทุกขเวทนา ต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ในทางสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบระงับ ด้วยการนึกน้อมเอาพุทธคุณ คือคุณพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์ แม้เราจะนึกพุทโธ พุทโธอยู่ก็ตาม ก็ให้ถือว่า ธัมโมก็อยู่ที่นั่น สังโฆก็อยู่ด้วยกัน กิเลสมารหมายถึงจิตใจ ที่เรายังเลิกละปลดปล่อยกิเลสราคะตัณหาไม่ได้ ราคะตัณหานั่นแหละ คือตัวมาร ที่คอยหลอกลวงอยู่ในใจนั้น ถ้าผู้ใดใจไม่มั่นคง ก็หลงไหลไปตามการหลอกลวงของมารกิเลส ไม่ยอมละ ไม่ยอมเลิก ไม่ยอมปล่อยวาง กิเลสก็ติดอยู่ในตัว ติดอยู่ในกาย ในวาจา ในจิตในใจ คือใจเราไปตัดกิเลส ไม่ใช่กิเลสมาติดอยู่ในใจของเรา จิตใจของเราไม่ภาวนาละกิเลส แต่ภาวนาเอากิเลส กิเลสก็มาอยู่ในกาย ในวาจา ในจิตในใจของเราเต็มไปหมด ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือความหลง เมื่อมีไฟสามกองนี้อยู่ในใจ มันก็ร้อนเป็นไฟ นั่งที่ไหน นอนที่ไหน ก็ร้อนระอุด้วยไฟ เพราะไฟนั้นเป็นของเร่าร้อน ผูกมัดรัดลึงจิตใจคนเรา ให้หลงให้ติดข้องอยู่ เวลาภาวนา ท่านจึงให้ละออกไป ปล่อยออกไป ให้หลุดไป สิ้นไป เอาให้หลุด ให้พ้น ให้สงบระงับ แม้ยังไม่หลุดพ้น ก็ให้ภาวนาทุกคน ให้ใจสงบระงับตั้งมั่น ทุกๆคืนไป จนมีกำลังความสามารถอาจหาญ ก็จะตัดละได้ด้วยตนเอง ธรรมดากิเลสเป็นมาร เป็นภัยอันตราย คำว่ามาร ก็คือว่า เป็นผู้ฆ่า ผู้ทำลาย ใครไปหลงกลมารยาของมารแล้ว ก็เสียทุกครั้งไป ฉะนั้น เราทุกคนจงอย่าได้ปล่อยจิตใจ ให้คิดนึกไปภายนอก จงนึกเตือนใจของตนอยู่ทุกเวลาว่า พุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโม สังโฆ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งของเรา คือให้ใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ให้ไปตามอาการภายนอก อย่าไปคิดว่า เวลาเราแก่ หรือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือใกล้จะแตกจะตาย แล้วจึงภาวนา ถ้าคิดอย่างนั้น ก็เป็นอันว่า คิดผิด เพราะเวลาอยู่ดีสบายนี่แหละ เป็นเวลาที่เราจะต้องริเริ่มภาวนาให้ได้ให้ถึง กิเลสอะไรที่ยังไม่ออกจากจิตใจเรา ก็จะได้ละกิเลสนั้นเสีย ให้พากันตั้งใจภาวนากันจริงๆ เอาจิตใจดวงผู้รู้ภายใน มาจี้จุดหลงของใจเรา ความหลงของใจไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน หลงในรูป หมายถึงคนสัตว์สิ่งของ บ้านเรือน เคหสถานอันใดก็ตาม ถ้าจิตไปหลงก็จะไปข้องอยู่กับที่นั่น ถ้าจิตไม่หลงก็วางเฉยได้ จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุข ไม่ทุกข์ร้อนประการใด เราทุกคนควรปฏิบัติบูชาภาวนาอย่างนี้ ให้ได้ทุกๆคืน ไม่มีใครจะช่วยเราได้ เท่ากับตัวเราเอง การภาวนา อย่าเข้าใจว่า มันเป็นของยาก ไม่ว่ากิจกรรมการงานอะไร อย่างหยาบๆก็ดี ถ้าเราไม่ทำ ไม่ประกอบ ก็ยิ่งเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้ว มันมีทางออก ภาวนาไปรวมจิตใจลงไป จนกระทั่งจิตใจ เชื่อตามความเป็นจริง เชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าจริงๆ เชื่อต่อพระธรรมจริงๆ เชื่อต่อคุณพระอริยสงฆ์สาวกจริงๆ แล้วบุคคลผู้นั้น ก็มีทางที่จะได้บรรลุมรรคผล เห็นแจ้งในธรรม ในปัจจุบันชาตินี้ อะไรอะไรทุกอย่าง ถ้าคนเราลงทำลงแล้ว มันต้องได้ไม่มากก็น้อย ถ้าไม่ทำ เลิกล้มความเพียร ชอบสบายอยู่เฉยๆ แต่เราอยากเข้าใจว่า เราจะอยู่เฉยได้ ในเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วย ปัจจุบันกระทันหันขึ้นมา จะเฉยอยู่ไม่ได้เป็นอันขาด เมื่อความเจ็บมา อุบายทำไม่ทัน เราก็หลงยึดไปถือไปวุ่นวายไป ถ้าเรารู้เท่ารู้ทัน ปล่อยวางได้ทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุข ไม่ทุกข์ร้อนประการใด อุบายต่างๆที่กำหนดจดจำไปประพฤติปฏิบัติ ได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเก่าของเรา ที่ทำมามากหรือไม่ บุญบารมีใหม่ ใจปัจจุบันของเราตั้งมั่นหรือไม่ ใจปัจจุบันเป็นหลักสำคัญ ที่เราทุกคน ทุกดวงใจ จะประมาทไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่า ผู้ไม่ประมาท ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ ผู้ประมาทมัวเมา เป็นไปเพื่อความเสื่อม